สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechHangOut ที วี Channel นะครับพบกับผม แม็ก มริจินะครับหลังจากที่ผมได้ทำการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆไปนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีน้องๆ หรือว่ามีช่อง Channel ที่ cast เกี่ยวกับเกมเนี่ย inbox มาถามผมเยอะมากๆนะสำหรับหาสมาร์ทโฟนที่มีใน rate ราคาไม่เกินหมื่นแล้วก็ต้องการที่จะเอาไป cast เกมดีๆนะครับวันนี้ผมได้สมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับนั่นก็คือเจ้าอ่า Xiaomi Redmi Note สี่ เอ็กซ์ นะครับก็หลายๆคนอาจจะได้ดูรีวิวในช่อง channel ต่างๆ แล้วเรามาชมรีวิวใน channel ของ TechHangOut ที วี ดีกว่าก่อนชมรีวิวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเช่นเคยด้วยนะครับ เรามาเริ่มแกะกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ เจ้า xiaomi Redmi Note โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์กล่องที่ค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ ข้างๆกล่องก็จะมีคำว่า Mi นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีสเปคบอก แล้วก็มีคำว่า โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะจ๊ะ พอแกะกล่องออกมานะครับ เราจะเห็นเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมได้แกะออกมาใช้แล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเราแกะกล่องออกมาจริงๆเนี่ย มันจะเห็นมีลักษณะของพลาสติกหุ้มเอาไว้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น อีมี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวในส่วนของกระดาษกลางๆหน่อยเพื่อ อ่าแยกระหว่างตัวเครื่องแล้วก็ อุปกรณ์ accessory ข้างในนะครับ ด้านในกล่องก็จะมี ช่อง สอง ช่องนะครับ ด้านขวาก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์ที่เป็นไฟแบบ สอง เอ นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ ทางด้านซ้ายก็จะมีเป็นในส่วนของ สาย ยู เอส บี Micro ยู เอส บี ธรรมดาเรานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีความยาวอยู่พอสมควร แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงเลยพอสมควรนะครับ ก็คือไม่ค่อยงอง่ายเท่าไหร่นะครับ มีส่วนของเข็มมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมพยายามแกะหา หูฟังตัวนี้ก็ไม่ได้แถมหูฟังมาให้นะครับ น่าเสียดายเพราะว่าตัวเครื่องมันรองรับที่เสียงแบบ Hi-Res Audio แต่ว่าไม่แถมหูฟังมาให้นะครับ ในส่วนของกล่องก็ถ้าคนที่ชอบเก็บสะสมกล่องก็ควรที่จะหาพลาสติกหุ้มเอาไว้ดีๆนะครับ ไม่งั้นดำแน่นอนนะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการหรือว่า ROM นะครับ ก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับ อ่า Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับ MIUI แปดจุดศูนย์ นะครับ ตัวที่ผมได้มาคือตัว ROM Global นะครับ ที่ติดตั้ง Play Store มาให้แล้วนะครับ สามารถใช้แอปพลิเคชันในไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ โหลดแอปผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เหมือน อ่าสมาร์ทโฟนในบ้านเราเลยนะครับ ตัว ยู ไอ ค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ลื่นไหลดีมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนในระดับเดียวกันก็ถือว่าถ้าท่องโลกโซเชียลมีเดียหรือว่า เอาไว้ดูหนังหรือฟังเพลงสำหรับแอปบ่อยๆก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างที่จะเร็วติดมือพอสมควรนะครับสำหรับ เจ้ารุ่นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความเสถียรแล้วถ้าเทียบกับ rate ราคาเดียวกันถือว่าโอเค แต่ว่าถ้าเทียบกับในระดับสมาร์ทโฟนที่เขาเป็น pure Android จริงๆ ตัวนี้ยังไม่เสถียรเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ อย่างที่ผมชอบคือมันจะมีตัวแอปพลิเคชันที่สามารถ ซ่อนพื้นที่ได้นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ สมาร์ทโฟนแบรนด์จีน บางรุ่นที่สามารถแอบแอปพลิเคชันได้นะครับ เวลาเรา สามารถเลือกคล้ายๆเป็นสองหน้าแอปผมก็ จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็คือ แอบแอปซ่อนแฟนนะครับสำหรับคนที่กิ๊กเยอะสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู Z นะครับ ตัวนี้พอเปิดขึ้นมาจะมาพร้อมกับตัว หน่วยประมวลผล Snapdragon หกสองห้า Octa Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Adreno ห้าศูนย์หก แรม สาม กิก ความเครื่อง สามสิบสอง กิกนะครับ ในส่วนของหน้า พอเรากดหน้า เคลียร์แอปก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหลแล้วก็เคลียร์แอปค่อนข้างดีมากๆนะครับ ไม่ต้องไปโหลดพวก แอปพลิเคชันที่มันเป็น Clear Master ให้มันมาหนักเครื่องนะครับ เพราะว่า ROM ค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยทีเดียว ครับ ในส่วน AnTuTu Benchmark ตัวนี้ก็ได้คะแนนเกือบ หกหมื่น คะแนนเลยนะครับ ก็ถือว่าใน rate ราคา เจ็ดแปดพัน ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆก็คือแอปพลิเคชันที่มันใส่มามีหน้าตา ยู ไอ ที่ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเราไปโหลดธีมในคลังธีมก็เปลี่ยนได้หลาย หลากหลายมากๆนะครับ เกือบหลายมากๆภาษาบ้านเกิดเกือบมาแล้วนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆก็เหมือน อ่าสมาร์ทโฟน Android ทั่วไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องคิดเลข คลัง ฟังเพลง เอ็ม พี สาม นะครับ วิดีโอก็ถือว่า ตอบโจทย์เพื่อนๆอยู่แล้ว ไม่ต้องไปโหลดเพิ่มมานะครับ ในส่วนของการจับ จี พี เอส ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ ไม่ช้ามากแล้วก็จะไม่เร็วมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะอึดมากๆนะครับ แล้วก็เห็นอย่างที่บอกคือคลังธีมดีมากๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเปลี่ยนในส่วนของธีมไอคอนเนี่ยถือว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่า ผมเป็นหนึ่งคนที่ต้องหาสมาร์ทโฟนที่เปลี่ยนธีมได้อะขี้เกียจไปโหลด launcher ใน Play Store มันหนักเครื่องนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ถือว่า ในระดับ พอใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนในระดับเดียวกัน หรือว่าราคาเดียวกันนะครับ งานประกอบบอกได้เลยว่าเป็นจุดเด่นของ Xiaomi นะครับ ต่อให้มีราคาที่ค่อนข้างที่จะ เบาหวิว หรือว่าราคาที่ค่อนข้างจะถูกเนี่ย งานประกอบเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ เจ้า อ่า Xiaomi Redmi Note โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ได้งานประกอบที่ค่อนข้างที่จะสมราคาเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับ ความเบาของตัวเครื่องที่มาพร้อมกับความเบาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างสูงก็ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนในแบต สี่พัน ก็ถือว่าเบากว่าเพื่อนๆ หรือว่าเบากว่า สมาร์ทโฟนแบต สี่พัน มิลลิแอมป์ในบ้านเรานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะเก็บงานได้ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็ หน้าจอที่มาพร้อมกับ สองจุดห้า ดี ก็ถือว่าสวยดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ มีค่าเม็ดสีอยู่ที่ สี่ศูนย์หนึ่ง พี พี ไอ นะครับ จอค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆ แล้วก็ไม่อมเหลืองนะครับ มาพร้อมกับปุ่ม soft key ด้านล่างนะครับ มีไฟสถานะแจ้งเตือนตอนที่เราใช้งานนะครับ กล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านเมกะพิกเซลนะครับ เซนเซอร์ Sony นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงสำหรับฟังเสียงโซนด้านหน้านะครับ ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับ body ที่เป็น unibody นะครับ มีความแข็งแรงคงทน แล้วก็ตัวเครื่องข้าง จะเป็นทรงโค้งเล็กน้อยนะครับ ให้มันเหมาะกระชับมือเรานะครับ แต่ข้อเสียคือสีนี้ที่ผมได้มามันมันง่ายมากๆนะครับ ต้องหาผ้ามาเช็ดบ่อยๆ หรือว่าหาเคสมาใส่นะครับ กล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด สิบหก ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด มีค่า เอฟ สองจุดศูนย์ มีระบบ อ่า พี ดี เอ เอฟ จับภาพอัตโนมัติด้วยนะครับ มีมีไฟแฟลช แอล อี ดี สอง ดวงมาให้ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ค่อนข้างที่จะเร็วเลย แล้วก็สามารถเพิ่มได้สูงสุด ห้า ลายนิ้วมือเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ กระจกกันรอย สองจุดห้า ดี ที่ขับมากับตัวเครื่องเนี่ยทำให้ตัวเครื่องค่อนข้างน่าใช้ แล้วก็ ขอบของจอค่อนข้างที่จะบางนะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟน หลายๆค่ายนะครับ ด้านหลังจะมีคำว่า Mi แล้วก็จะมีเสาอากาศสัญสัญญาณเสาอากาศบนล่างนะครับ ค่อนข้างที่จะจับสัญญาณ จี พี เอส หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตซิมการ์ดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นะฮะความบางของตัวเครื่องเนี่ยมันอาจจะหนาเล็กน้อยครับ แบตเตอรี่มาให้ค่อนข้างเยอะก็จะมาพร้อมกับความบางอยู่ที่ แปดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อ่าค่อนข้างที่จะ ดูหนาทึบทับไปหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆที่มือเล็กๆ หรือว่าน้องๆผู้หญิงนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงอยู่ด้าน ขวามือ แล้วก็มีปุ่ม power ที่ค่อนข้างกดง่ายมากๆนะครับ แล้วก็สามารถกดเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียง ในการแคปหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ด้านซ้ายจะมาพร้อมกับสล็อตใส่ซิมที่สามารถ เป็นแบบ hybrid slot ที่สามารถเพิ่ม memory card ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ รองรับ Full Netcom สาม ด้วยนะครับ แต่เราต้องเลือกระหว่างใส่ซิมหรือว่าใส่ memory card นะครับ ในส่วนของงานประกอบถือว่าโอเคมากนะครับ ด้านบนก็จะมีในส่วนของรูพอร์ต สามจุดห้า สำหรับเสียง Hi-Res Audio ที่รองรับด้วยนะครับ ด้านล่างจะมาพร้อมกับลำโพง สอง ตัว แต่ว่าด้านซ้ายจะเป็นลำโพงสำหรับคุยสนทนา ด้านขวาจะเป็นลำลำโพงสำหรับฟังเพลง ดูหนังหรือว่าเล่นเกมนะครับ ลำโพงค่อนข้างที่จะ ดังแล้วก็มีมิติเสียงพอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องของงานประกอบเนี่ยผมว่า Xiaomi Redmi Note โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้เพื่อนๆที่ชอบในส่วนของ body ที่เป็น Unibody ค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนตัวผมให้ผ่านเลยนะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟน เจ็ดแปดพัน ในบ้านเรานะครับ ในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับ เจ้า รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านสำหรับกล้องหลังนะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ Sony CMOS ไอ เอ็ม เอ็กซ์ อ่า สองห้าแปด ด้วยนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอในระดับ Full เอช ดี ได้นะครับ เลนส์ของกล้องเนี่ยผมว่ามันเป็นเลนส์มุมแคบนะ แคบพอๆกับ iPhone หก หรือว่า iPhone หก เอส นะฮะ แล้วก็จับโฟกัสค่อนข้างช้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ มีโหมดให้เราปรับน้อยมากๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโหมดแบบ เขาเรียกว่าไงฮะ แบบทำมาให้แล้วอะนะครับ ก็ปรับอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ มีโหมด Pro มาให้แต่ไม่สามารถถ่าย speed shutter หรือว่า slow shutter ได้ อันนี้คือวัยรุ่นเซ็งมากๆนะครับ แล้วก็ มีส่วนของลูกเล่นที่ สำเร็จรูปมาให้นะครับ โหมดการวิ่งหรืออะไรเงี้ย มันก็ถือว่าถ้าคนเล่นกล้องแบบผมเนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควรนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแบบเต็มๆเลยนะครับเนี่ยครับมีในส่วนของ White Balance นะครับ ปรับโทนสีต่างๆ ปรับค่า ไอ เอส โอ นะครับ แต่ตัวเนี้ยถามว่าสำคัญไหม อาจจะสำคัญ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนที่เล่นกล้องคือจริงๆ คือ การถ่าย speed shutter แล้วก็ slow shutter ทำไมคุณไม่ใส่มานะครับ ตัวนี้ในกรณีที่เราใช้เรากดชดเชยแสงกดค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันจะมีสถานะบอกว่าตอนนี้คุณคล้ายๆปรับ F เท่าไหร่ในกล้องเออแล้วก็ไอตัว เอช ดี อาร์ เนี่ยผมชอบมากๆ คือมันสามารถเรียกใช้ได้ง่ายนะ กดติ๊กเดียวก็ปิด กดติ๊กเดียวก็เปิดนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็จะมีในส่วนของการปิดเปิดแฟลชนะครับ นะฮะกล้องถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีความไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ว่า white balance สีก็ตรงพอสมควรนะครับ ไม่ค่อยเหลืองเท่าที่ควรนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับ มันสามารถปรับได้ว่าเราจะให้มันเลือกโฟกัสจุดเอง หรือว่าจะให้มันเลือก auto จุดเองนะครับ ตัวนี้นะผมเลือกเป็นโฟกัสจุดเองนะครับ แต่ในส่วนที่ผมรีวิวเนี่ย การที่ผมถ่ายรูปผมจะไม่ค่อยกดวัดแสงเท่าไหร่ ไม่ค่อยกดโฟกัสก็คือกดดึงขึ้นมาเห็นวัตถุถ่ายเลยนะครับ แต่อันนี้ผมจะลงคลิปด้านล่างของ อ่ารีวิวด้านล่างของคลิปไว้ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ แล้วก็ การถ่ายวิดีโอเนี่ยเรามาเรามาดูตัวอย่างนะครับ ผมมีตัวอย่างมาให้นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth อยู่นะครับ ถ้าแสงค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าถ่ายวิดีโอได้สวยมากๆนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างงามนะครับ นี่ฮะ สีค่อนข้างตรงมากๆนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายประมาณหกโมงเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังตกเลยนะครับ สีตรงแล้วก็สวยมากๆนะครับ เสียงที่ได้จากลำโพงก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ เพื่อนๆหาสมาร์ทโฟนที่สำหรับ
เราจะลองเดินดูนะครับ
ดูคลิปวิดีโอนะครับ ในขณะที่เราเดินเนี่ย มันก็จะมีการสั่นไหวเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องไม่ได้มีระบบ โอ อี เอส กันสั่นมาให้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นจุดด้อยของรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า เออมากๆนะครับ แล้วก็ดูจากภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อย smooth เลยนะครับ ก็คือ noise พึบเลย นะครับเนี่ยครับ เนี่ยคือเออมากๆนะฮะ กระตุกเลยอ่ะไม่ค่อย smooth เลยนะครับ ยังไม่ใช่จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับสำหรับการถ่ายภาพวิดีโอตอนกลางคืน หรือว่าการถ่ายภาพนิ่งตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้จริงๆคือเสียงที่ได้จากคุณภาพเสียงที่ได้จากวิดีโอถือค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่โอเคมากๆนะครับ แต่ว่าการถ่ายกลางคืนก็ ถ้าเทียบกับ rate ราคาเดียวกันก็ไม่ต้องไปซีเรียสอ่ะเพราะว่าหลายๆค่ายที่ผมเคยจับมาก็ เป็นแบบนี้แหละครับถ่ายวิดีโอตอนคืนก็เออเออแบบนี้แหละนะครับ ก็ในส่วนของกล้องหลังผมให้อยู่ในระดับพอใช้นะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนที่เน้นไปทางเรื่องถ่ายภาพอย่าง vivo oppo เครื่องศูนย์ในบ้านเรานะครับ หรือว่าทาง จี อาร์ ห้า สองพันสิบหก ของ Huawei เอ้ย สองพันสิบเจ็ด ของ Huawei ขออภัยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ความละเอียด ห้าล้านเมกะพิกเซล ตัวนี้จะมาพร้อมเซ็นเซอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับ มีภาพที่ค่อนข้างที่จะ ถามว่า beauty มากไหมก็ไม่ค่อย beauty นะ คมมากไหมก็ไม่ค่อยคมนะครับ แต่ถ้าเทียบกับมือถือใน rate ราคาเดียวกันยังสู้เขาไม่ได้นะ ถ้าเทียบมือถือแบรนด์จีนเครื่องศูนย์อย่าง Oppo หรือว่า vivo เนี่ยนะครับยังเทียบเขาไม่ได้เลยนะ เพราะว่า vivo บางรุ่นหรือว่า Oppo บางรุ่นใน rate ราคาอ่าห้าหกพันก็ถ่ายรูปออกมาสวยแล้วนะครับ ถามว่าตอนที่เราถ่ายภาพกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ย ตอนที่เราจับเนี่ยมันกระตุกไหมหรือว่ามันหน่วงไหมไม่ค่อยไม่หน่วงนะ ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ทานการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบถ่ายภาพวิดีโอเท่าไหร่นะครับ กล้องหน้าเรา ไม่ สามารถที่จะ ทำการอย่างอื่นได้นะครับ ถ่ายได้แค่โหมด Beauty อะไรเงี้ย กล้องหน้าผมถือว่า โอเคอะนะครับ ส่วนของการดูหนังฟังเพลงนะครับ เจ้า Xiaomi Redmi Note โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ หรือว่า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีหน้าจอที่ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ค่าเม็ดสี สี่ร้อยหนึ่ง พี พี ไอ เนี่ยค่อนข้างทำจอมาได้สวยนะครับ อุณหภูมิของจอไม่ออกสีเหลืองนะ เออ ผมชอบนะครับ มันออกสีที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องลำโพงเนี่ย ถึงจะออกมาแค่ตัวเดียว แต่ก็มี ความดังแล้วก็รายละเอียดอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราเปิด สุดมากมันก็จะ รายละเอียดหายไปเลยนะ มันจะเสียงดังฟู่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 เลยครับ ลองฟังดูนะครับ ก็มีความดังพอสมควรนะครับ แล้วก็มีความขาวเออไม่ใช่นะครับ มีความ อ่ามีรายละเอียดมิติที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่อย่างที่บอกคือจุดด้อยมันถ้าเราเปิดเสียงดังมากๆ มันก็จะออกเสียงอู้ๆหน่อย ก็อาจจะฟังลำบากมากนะครับ drop มาสักอีก หนึ่งขีดก็สามารถทำได้โอเคเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็อย่างที่บอกคือสวยมากๆนะครับ แล้วก็ อ่าสีค่อนข้างที่จะเคลียร์มากๆนะครับ สีดำก็คือในโทนสีดำ สีแดงก็คือในโทนสีแดงเลยนะครับ นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราดูหนังหรือว่าดูเนี่ยก็แยกเสียงมิติเสียงออกมาค่อนข้างดีเลยเห็นไหมฮะ เสียงตบมงตบมือนะครับ เสียงหัวเราะ ก็แยก sound เสียงออกมาค่อนข้างที่จะเคลียร์มากๆนะครับ นะครับผมหลายๆคนอาจจะทราบอยากจะทราบว่าถ้าเราดูหนังเนี่ย มันค่อนข้างร้อนไหมตัวนี้แจ้งได้เลยว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ในระดับที่อุ่นๆนะครับ แล้วก็เสียงที่ผ่านหูฟังก็ มีชิปเสียง Hi-Res ก็ถือว่าทำได้อยู่ในที่ระดับพอใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรมากนักนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะคนที่หาสมาร์ทโฟนที่เน้นเรื่องเสียงก็ อาจจะไม่ใช่ โจทย์ของท่านนะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนในระดับเดียวกันนะครับ อย่างแนว vivo นะครับ เจ้า Redmi Note สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมาพร้อมกับ สถาปัตย์ชิปเซ็ต Snapdragon ตัว หกสองห้า นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Adreno ห้าศูนย์หก นะครับ ประมวลผลแบบ Octa Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ มาพร้อมกับแรมขนาด สาม กิกะไบต์ แล้วก็ความจำเครื่อง สามสิบสอง กิก ที่สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมตัวนี้นะครับ ผมให้ผ่านเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องของ การเซฟในเรื่องของแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สองก็คือ ตัวเครื่องจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ การเล่นเกมในกราฟิกที่ค่อนข้างที่เกือบสูงหรือว่า อาจจะระดับสูงในบางเกมนะครับ คล้ายๆกับพวก Nova สาม อ่า Exalt แปด นะครับ Need for Speed No Limit หรือว่า อย่างเกมที่ผมกำลังรีวิวเนี่ยนะครับ ก็คือเกมผมอย่างที่บอกคือผมเรียกเกมสามก๊กนะครับ ก็ ถือว่ามีค่า frame rate ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบ ทักมาถามว่าพี่ครับ ผมจะหาสมาร์ทโฟนเล่นเกมใน rate ราคาไม่เกินหมื่นเนี่ย พี่แนะนำรุ่นไหน คือรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ สมาร์ทโฟนที่จำหน่ายในไทยก็ มีบางค่ายนะที่จะเป็นสเปคแบบ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ก็อย่างพวก อ่า ASUS อย่างพวก Motorola นะครับ แต่อาจจะมีราคาแพงกว่าพันสองพันก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ หรือ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สำหรับเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆที่หาสมาร์ทโฟนที่ cast เกมแล้วก็กำหนดราคาสมาร์ทโฟนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ แต่ในส่วนของการฟังเพลงหรือว่าในส่วนของกล้องก็ยังไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย อ่า สี่พัน มิลลิแอมป์กว่าๆเนี่ยนะครับ ใช้งานได้โอเคไหมก็ถือว่า ใช้งานได้นานพอสมควรนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่น สี่จี หรือว่าเราจะเล่นโซเชียลมีเดีย ในส่วนของ อ่าการเล่นเกมก็ถือว่าอยู่ได้เกือบทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะชิปเซ็ตประมาณประมวลผลขออภัยประมวลผล Snapdragon หกสองห้า ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดแบตแล้วก็ ลดเรื่องในส่วนของความร้อนมาให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยศึกษามานะครับ นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เล่นเกมโอเคนะในส่วนของ หน้าจอก็สวยแล้วก็ลำโพงก็ค่อนข้างที่จะดังนะครับ แต่ลดมานิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วก็สนใจลด ความดังลงมานิดนึงไม่งั้นเสียงจะออกอู้อี้อู้อี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบกว่ากรัมมันเนี่ยเวลาเราที่เราจับหรือว่า เราถือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหนักมากนะครับ เพราะว่าบางค่ายอย่าง บางค่ายแบต สี่พัน หนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมก็มีนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่า ทาง Xiaomi ทำน้ำหนักสมาร์ทโฟนมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็บวกกับดีไซน์ที่มีความโค้งมนเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีความหนา ไปนิดนึงนะครับ แปดจุดห้า มิลลิเมตร ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า เอาแบบทนทานไว้ก่อนนะครับ แต่ก็น้องๆก็ต้องระวังนิดนึงนะ ในส่วนที่เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ย มันก็จะไปโดนนิ้วจะไปโดนในส่วนของปุ่ม soft key ง่ายนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ในส่วนของเล่นเกมผมให้ผ่านนะจ๊ะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆสำหรับรีวิวเจ้า Xiaomi Redmi Note สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้จากผม Mac m o r i TechHangOut ที วี นะครับ มีเพื่อนๆคนไหนสนใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่มีราคาคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นสมาร์ทโฟนเครื่องนอกนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาจากมาบุญครองราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ ก็ ลง ROM Global มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ สามารถใช้แอปพลิเคชันในไทยได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเห็นดูรีวิวผมหลายๆรีวิวแล้วก็ถามว่าไปซื้อที่ไหนก็สามารถ inbox มาสอบถามที่แฟนเพจ TechHangout ได้นะครับ ผมจะมีร้านประจำอยู่ไงก็ inbox มาถามได้เลยนะครับ หรือว่าอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของพวกเราได้ที่แฟนเพจตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆที่คอมเมนต์มาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างคลิปวิดีโอทุกๆคลิปวิดีโอของพวกเราด้วยนะครับสำหรับ เจ้า Redmi Note โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าและคุ้มราคามากๆนะครับ เพราะอยู่ใน rate ราคา เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของมันเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เรื่องของ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ พอใช้พอสมควรเลยนะครับ เรื่องของอ่าสมาร์ทโฟนในเรื่องของความร้อนก็ไม่ค่อยร้อนมากจับสัญญาณ จี พี เอส ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของลำโพงที่มีความดังแล้วก็มิติเสียงอยู่ในระดับที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนในตลาดของบ้านเรานะครับผมนะคะแล้วก็มีจุดด้อยในส่วนของเรื่องอ่าตัวกล้องนะครับ อาจจะ ถ่ายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ถ่ายวิดีโอกลางคืนนี่คือเออเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ หูฟังก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ก่อนนะครับ พบในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆของพวกเราด้วยนะจ๊ะ